สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูยำบักข้าวเม่านะคะ หรือว่ายำหมากเม่านะคะ ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าทางภาคอีสานเราจะเรียกว่า หมากเม่านะคะ หรือว่าบักข้าวเม่าใหญ่นะคะ มันจะมีข้าวเม่าเล็กข้าวเม่าใหญ่นะคะ หมากเม่านี่ก็จะเป็นผลไม้ ชนิดหนึ่งนะคะ อยู่ในป่านะคะ มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ลูกสุกมาหน่อยก็ จะมีอมหวานนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำยำกันเลยนะคะ มาดูว่า ยำของเราใส่อะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะล้าง หมากเม่าก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เครื่องปรุงนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงของยำหมากเม่าของเรานะคะ ก็จะเหมือนกับยำมะม่วงทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีหอมแดงซอยนะคะ มีข้าวคั่วนะคะ มีผงนัวนะคะ มีกุ้งแห้งค่ะ พริกป่นนะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะ มีน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ จะรูดนะคะ เอาแต่ลูกนะคะ เอาที่เป็น ก้านแบบนี้ออกนะคะ เอาเฉพาะที่เป็นลูกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ไม่รู้ว่าทางภาคอื่นๆจะมีหรือเปล่านะคะ ส่วนมากจะมีแถบทางภาคอีสานนะคะ อันนี้ไม่ได้ไปเก็บมาเองนะคะ อันนี้เราซื้อมานะคะ จากตลาดสดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็จะมีขายนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รูดบักข้าวเม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ตามด้วยผงนัวนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ น้ำปลานะคะ ต่อด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ต่อไปก็ใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ ใช้เป็นหอมแดงซอยหรือว่าหอมแขกซอยก็ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หอมมาก หอมข้าวคั่วนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ ชอบหวานชอบเค็ม ชอบเผ็ดก็ ปรุงเพิ่มได้นะคะ ค่ะสำหรับเมนูนะคะยำบักข้าวเม่าของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องรีบไปกินแล้วนะคะ เปรี้ยวปากแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เรา ลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ